วันนี้เราอยู่ในเกมหมาครับเหมือนเดิมนะครับ อาจจะลงคลิปช้าหน่อย โอเค มีคนอาจจะแปลกนะครับ resource pack ทำไมมันอาจจะเป็นอย่างนี้ เพราะว่าไม่ได้ใส่ resource pack แล้วเออ อืม วันนี้ อุ้ย อู้อู้เกือบตาย วันนี้เราจะมาสำรวจเหมืองให้หมดกันเถอะ อ่านี่ไม่ได้สำรวจ อ๋อ น่าจะเป็นของเยี่ยม อู้ใช่เลยครับ จะขอจัดการซอมบี้ก่อน น่าจะเยอะนะเนี่ย ผมว่า อืมอืมอืม สองตัวสองตัว สองตัว ก็ได้ อุ้ยมีกล่องด้วยทุกคน เอาล่ะครับวันนี้เราจะมาสดสำรวจสำรวจเมืองให้เสร็จกัน ว้าวของดีๆทั้งนั้น เก็บมาให้หมด เก็บมา อู้เป็นสิบสองเมตร ความโชคดีอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็ต้องอยู่ที่นั่น โอ้โหเพชรสามหกเมตร เฮ้ยเกินเมืองนี้แหละแร่โคตรเยอะ กับของดีให้เราด้วยนะทุกคน โอ้ คือเว็บตัวจริง ปะขุดหาเหมืองกันสังเกตตรงสิบยี่สิบสองยี่ยี่สิบนะครับไม่ใช่วาย ผมสังเกตได้ ประมาณตรงนี้มีเพชรอยู่ ลองขุดดูสิ เจอจริงๆด้วย ว้าวเพชร ตรงนี้น่าจะมีลาผี ดูก่อน ไม่มีแท้ ไม่เป็นไรผมว่ามาลาผีดูไว้แล้ว โอ้เย่ รวยละเกิน แต่ตอนนี้มันยังเงินย้อนไม่ได้ยังคาได้แค่อุปกรณ์นะ โอ้สมุด ของดีทั้งนั้น โอ้มีดีของดี โอ้โหจะ drop เยอะไปไหนวะทุกคน โอ้ โอ้ทองตั้งสี่สิบเก้าก้อน มันจะดีไปแล้วแปะ โอ้เราไปกันเถอะนอนกันเถอะ โอ้เด้อ ฟาร์มซอมบี้จะกลายเป็นฟาร์มแร่ฟาร์มเลเวลของฉัน เฮ้อเฮ้อ ไปคราบมังกรกันเถอะ อือ โอ้แค่วันนี้เองนะ แต่เพชรเราจะใช้เบืองไม่ได้ เพราะว่าก่อเหล็กเรายังใหม่ๆอยู่เลย เราจะต้องใช้อุปกรณ์แทนไปก่อนแล้วก็เพชรค่อยทำ ใช่ไหมล่ะทุกคน เอาล่ะทุกคน มาขับอุปกรณ์กัน ตัดไม้ดีจะไปเอาในบ้านทำไม เบื่อ โอ้ไม่น่าปลูกไว้เลยว่ะ โอ้ลืมบอกไปเลยนะครับผมขุดเหมืองไว้ด้วยเนี่ย แล้วก็ฟาร์มหินส่วนตัว อืม นี่ไงฟาร์มหิน เป็นไงล่ะ ไม้กัน โอเค อู้ โอเค ทีนี้ได้แล้วก็ไม่ต้องเปลืองอะไรมาก เพชรเหลืออีกสามสิบเมตร โอ้ไม่เปลืองอะไรเลยนี่หาไปแค่นิดเดียวเอง ถึงว่าคุ้มมากๆเลยวันนี้ เจอแร่อีกเยอะแยะแถมเจอของดีอีก เจอสมุดเอ็มชานด้วย โอ้ my god อี พี สองก็ฟูแล้ว ถามว่าเนื้อไปทำอะไรมาฟาร์มมาเออ เออเด้อเออเด้อทำอะไรดีทุกคน ไม่เอาอะ โชคลาภ โชคลาภเอาอีกอันหนึ่งไหมเออ อีกกับเอากับแพ็คที่แอคอันหนึ่งเออ เอาแอคธรรมดาก่อนแล้ว รอบสาม สี่สี่ อ่า ผมไม่เอาสี่ห้าอัน โอ้เชด โอ้ my god ไม่เอากับตัวนี้ เทละอัน ไปฟาร์มเลเวลกันเถอะ เรามาแค่ pickaxe ประสิทธิภาพไอวีอะไรนี้ เกลือมาก ฮึม เอาละ นั่นไง วางปุ๊บเกิดปั๊บโอ้ my god โอเคเลเวลสามอ่ะ ก็ดีเนาะ แป๊บเดียวได้สามเลเวลแล้ว โอเคดูที่เจอทำอะไรได้มั่ง หนึ่งคนสาม สี่ สี่เลยเหรอ เกิดมาเยอะๆ โอ้จะสี่เลเวลแล้ว ออกไปดิ โอ้โหโอ้โห มาเกิดอะไรข้างนอกน่ะ ฟาร์มเลเวลทำไมมันดีจัง วู้แป๊บเดียวจะห้าเลเวลแล้วไปกันเถอะฉันพร้อมแล้ว เดี๋ยว part หน้าขอดูนะจะ enchant ให้หมดเลย โอ้ โหเจ็ดเวทมนต์ ที่ภาพเนี่ย ของคนสาม เฮ้อ เอาละเอาละทุกคน ไปลงเหมืองกันเถอะ ไร้ประโยชน์ เอาเอาน้องเขียว อู้ดีนะฉันแม่น โอ้ ก็อาจจะแปลกๆนิดๆแหละครับ คลิปสองที่ผมลงไปผมไปกดมั่วนะครับ กราบขออภัยด้วยล่ะ ว้าว ไม่เอาไม่เอาอันตรายเคยตายด้วยลาวาแล้ว กลัวแล้ว ทางกลับบ้านทางนี้ อีกทางนี้ทางนี้ อืมแล้วก็ เมืองนี้ไม่ได้มีอะไรมากเลยอ่ะโอ้โห ส่วนใหญ่ก็มีแต่ขยะ แล้วก็ขยะ ก็ขอกราบคลิปไปแค่นี้แหละครับเพราะว่า คลิปอาจจะสั้นหน่อยแต่เมื่อก็ไม่ต้องสนใจนะครับคลิปที่สามมาตอนอีกหนึ่งนาทีนะครับ เพราะว่าเป็นการถ่ายโทษผมจะทำสองคลิปในวันนี้วันเดียวเลย ก็ขอกล่าวไปแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับ เดี๋ยวใช้เวลาอีกหนึ่งนาทีไปทำนะคะไปอัปเกรดเลเวลนะครับ